สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับใช้ฟังก์ชันนะครับใหม่ของ Facebook นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันนะครับ Live Meeting Room นะครับใน Facebook นี่เองนะครับซึ่งเขาทำมาเพื่อมาฆ่าพอดแคสต์เลยทีเดียวนะครับในการประชุมเสียงนะครับแล้วก็ประชุม conference นะครับในการใช้นะครับมันก็จะเอามาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับหรือการประชุมออนไลน์ หรือการที่เราเองเนี่ยจะใช้มาสปอนเซอร์นะครับ ออนไลน์ได้ด้วยนะครับเพื่อให้กับทีมงานของเราเนี่ยนะครับดึงคนใหม่หรือส่งลิงก์ให้คนใหม่เข้ามา ให้เราเนี่ยเป็นผู้บรรยายพูดคุยนะครับเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับหรือสปอนเซอร์แบบหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกับเราไปนั่งออฟไลน์เลยนะแต่มาอยู่ในออนไลน์แทนนะครับวิธีการก็คือให้เรากดที่นะครับหน้าแรกตรงนี้นะครับของ Facebook นะครับที่รูปบ้านเนี่ยครับแล้วก็เลื่อนมานะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมสร้างห้องนะครับจากนั้นเราก็กดสร้างครับ โอเคพอเรากดสร้างปั๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะง่ายมากนะครับมันจะเป็นลิงก์อย่างนี้นะครับก็เป็นลิงก์ที่เราสามารถส่งให้ใครก็ได้เข้ามานะครับพูดคุยกับเราโดยที่แค่มี Facebook นะครับกับมีโปรแกรมในมือถือก็คือ Messenger ก็สามารถมาเข้าพูดคุยกับเราได้เลยนะครับผ่านวิดีโอคอลนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหรือถ้าเกิดเราต้องการจะตั้งพิเศษนะครับก็มากดที่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะตั้งเป็นนะครับทุกคนที่เข้าลิงก์ได้ก็คือหมายถึงว่าลิงก์อ่าลิงก์สาธารณะที่เราส่งลิงก์ให้ใครเขาก็กดลิงก์ปุ๊บเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับหรือเราจะตั้งเป็นเฉพาะนะครับอ่าคนที่เราอนุญาตหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงเราส่งลิงก์ไปแล้วถ้าเกิดเขาจะเข้าเนี่ยนะครับเราต้องเป็นคนกดตอบรับนะครับอ่านะครับหรือนะฮะเราจะตั้งแบบไหนก็ได้นะครับผมขออนุญาตตั้งเป็นแบบทุกคนที่มีลิงก์ละกันนะครับเพื่อให้คนสามารถเข้าง่ายนะนะครับทีนี้ชื่อห้องนะครับตั้งได้ตั้งเวลาได้นะครับต่างๆนะครับอ่ะผมเสร็จเสร็จแล้วนะครับผมก็เลื่อนนะครับอย่างนี้ โอเคตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับผมก็กดสร้างห้องไปเลยนะครับอ่าเราจะเชิญเพื่อนก่อนก็ได้หรือว่าจะเชิญทีหลังก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับอ่ะผมกดสร้างไปก่อนเนาะเสร็จแล้วปั๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับโอเค นะครับอันนี้ผมไม่ได้เปิดหน้าอ่ากล้องนะครับกล้องหน้าผมนะเพราะว่าผมใช้การถ่ายวิดีโออยู่นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเปิดกล้องก็ได้นะครับกดเปิดกล้อง เห็นไหมฮะโอเคนะอ่ะผมปิดกล้องไว้นะครับทีนี้ผมต้องการจะเชิญนะครับคนเข้ามา ฟังผมนะครับผมก็ให้ทีมงานส่งลิงก์เนี่ยครับให้กับคนใหม่หรือเพื่อนใหม่นะครับโดยการ copy ลิงก์นะครับอย่างเงี้ยครับหรือส่งไปใน ไลน์ก็ได้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมคัดลอกลิงก์นะครับแต่ว่าผมจะทดสอบกับเครื่องของคุณยดาแล้วกันนะครับส่งมาให้คุณยดานะครับในเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้นะ โอเคขยับมานะครับทีนี้เดี๋ยวรอเอาเครื่องนี้เข้ามานะครับนะฮะเราก็จะกดโทรตามได้ถ้าเกิดว่ามี Facebook ของเขานะครับเราสามารถกดโทรตามเขาได้เห็นไหม มันก็จะแจ้งเตือนอย่างนี้อ่าโอเคนะครับโอเคอ่ะผมก็จะกดรับ ปั้งนะครับกดรับนะ อ่ะกดรับนะครับกดเข้าห้องโอเคมาแล้วปิดไมค์นะครับเนี่ยฮะคุณยาดาก็เข้ามาแล้วนะครับคุณยาดาจะเปิดกล้องหรือไม่ก็แล้วแต่เขานะครับถ้าเกิดเขาต้องการเปิดกล้องเขาก็กดเปิดตรงนี้ เหมือนกันนะฮะมันก็อันนี้ผมตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาต้องการจะปิดนะครับก็แค่กดตรงนี้นะครับปิดกล้องคำว่าปิดกล้องนะครับ โอเคอ่ะสมมติว่านะครับตอนนี้คุณยาดาเข้ามาแล้วนะแล้วผมก็จะบรรยายนะครับทีนี้ผมจะทำอะไรนะครับ ในกรณีที่เราเห็นหน้าเราก็เปิดกล้องคุยกับเขาครับได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเรา ให้ downline ของเรานะครับเชิญคนใหม่เข้ามานะครับแต่ downline ของเราเนี่ยเขาจะต้อง นะครับ tee up เราก่อนนะครับว่าเราเป็นใครนะครับเราก็จะมาคุยเรื่องอะไรให้เขาฟังนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าช่วยทีมงานจัดกลุ่มย่อยนะครับ ก็จะเติบโตเร็วนะครับจากที่เราเคยจัดออฟไลน์นะครับไป House Meeting เราก็ไม่ต้องนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือออนไลน์ได้เลยนะครับเพื่อลดขั้นตอนลดเวลาต่างๆนะครับทีนี้นะครับผมจะบรรยายแล้วนะครับผมเขาเห็นหน้าแล้วนะครับทีนี้นะเราต้องการจะให้เขาเห็นสไลด์เราด้วยนะครับผมก็แชร์หน้าจอนะครับถ้าใช้มือถือนะกดแชร์หน้าจอได้นะครับ แชร์หน้าจอนะ อ๋อถ้าแชร์หน้าจอต้องเปิดกล้องก่อนนะครับโอเคอ่ะนะครับกดแชร์หน้าจอ นะครับปึ้งนะฮะอ่ะแชร์ไปนะครับทีนี้มาดูในฝั่งของคนที่ฟังบรรยายนะครับนี่คือฝั่งคนคนคนฟังบรรยายนะเขาจะเห็นหน้าจอมือถือเราแล้วก็ได้ยินเสียงเรานะครับเราก็ควรจะมีสไลด์นะครับต่างๆเนี่ยไว้นะครับก็โหลด PowerPoint ขึ้นมาเอาสไลด์ใส่เข้าไปครับแล้วเราก็บรรยายนะครับอันนี้คือฝั่งของผู้บรรยายนะฮะ โอเคนะครับคนใหม่เขาก็จะสามารถถามเราได้นะครับ ถามเราได้เหมือนกันใช่ไหมเขาก็จะเห็นสไลด์แบบนี้นะครับแล้วก็บรรยายไปนะครับโอเคนะ อ่านะครับก็พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการสปอนเซอร์ไปนะครับเนาะโอเคได้เหมือนกันนะครับ หรือเรานะครับอ่าเราต้องการอยากจะเปิดวิดีโอให้เขาอ่าได้ข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอนะฮะสมมุติว่าเรามีวิดีโออยู่ใน อ่าเขาเรียกว่าใน Facebook นะครับเราต้องการให้เขาเห็นวิดีโอเรานะครับทำยังไงครับแล้วก็กดเลื่อนนี่ครับนี่คือฝั่งของคนบรรยายนะครับก็กดไปนะครับรับชมวิดีโอด้วยกันนะครับนี่นะครับตรงนี้นะ ครับโอเคเพื่อนๆเห็นไหมนะครับรับชมวิดีโอด้วยกัน โอเคนะครับแล้วก็เลือกวิดีโอที่เรานะที่เรามีนะครับสมมติว่าผมมีวิดีโออันนี้ นะครับเราจะ search ไปในเพจ วี อาร์ หรือ Pink ก็ได้นะได้หมดเลยนะครับ วี อาร์ อ่ามีไหม อ่าสมมติวิดีโอนี้นะครับโอเค
มะเร็งลำไส้หนักแล้วต่อมาครับ ขอเชิญพบกับพี่ประวิทย์ครับ
เห็นไหม เห็นไหมฮะนี่คือฝั่งของคนฟังบรรยาย นะครับนี่คือฝั่งของผู้บรรยายโอเคไหมเขาก็จะได้ฟังวิดีโอด้วยนะครับอ่าก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ กดปิดนะครับปึ้งนะครับอ่าโอเคไหมนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับทุกคน นะครับทีนี้ทำอะไรได้อีกนะครับอันนี้ผมปิดกล้องไปก่อนนะทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะถ่ายทอดสดนะครับเสียงนะครับแล้วก็อาจจะไลฟ์สดนะครับสมมติว่าเราต้องการจะสัมภาษณ์ทีมงานในการในขณะที่พูดคุยกันนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดออกไปใน Facebook ส่วนตัวนะครับในเพจหรือว่าในกลุ่มก็สามารถถ่ายทอดได้โดยกดคำว่าถ่ายทอดสดนะครับโอเคนะแล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่าเราจะไลฟ์ในหัวข้ออะไรนะครับทดสอบนะครับ สมมตินะครับทดสอบ โอเคอะนะครับเลือกนะครับว่าเราจะไลฟ์ไปช่องทางไหนนะครับไทม์ไลน์ของเรานะครับในเพจที่เราอยู่นะครับเราเป็นผู้จัดการเพจอะไรนะครับหรือเรามีกลุ่มของเราอ่านะครับแล้วก็นะครับเลือกว่าจะไลฟ์ช่องทางไหนนี่ผมทดสอบนะครับเป็นเฉพาะฉันละกันนะครับโอเคนะ ปึ้ง อ่านะครับ โอเคนะฮะทีนี้เวลาเราจะไลฟ์นะครับมันจะเตือนนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะไลฟ์กับเรานะครับเขาต้องกดเข้าร่วมก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถไลฟ์ไปได้นะครับกดเข้าร่วม อย่างนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับคนที่จะเป็นคนที่เป็นแอดมินก็ต้องกดเริ่มนะครับมาถึงจะถ่ายทอดไป โอเคถ่ายทอดไปแล้วนะครับตอนนี้อ่า แชร์ไปยังอะไรอ่ะมันจะถามอีกรอบนึงนะครับผมตั้งเป็นเฉพาะฉันละกัน ทดสอบนะครับ โอเคนะครับอ่ะ ปัง นะครับอ่านะครับมันจะถามอีกรอบนึงไหมอ่ะถามอีกรอบนึงนะครับแล้วก็กดไป โอเคอ่ะไปแล้วนะครับกดเริ่ม นะครับไปแล้วนะครับในการถ่ายทอดสดถ้าเกิดเราต้องการถ่ายทอดสดสัมภาษณ์ตอนนี้นะครับมันไลฟ์ไปแล้วใน Facebook ส่วนตัว โอเคนะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะจบไลฟ์นะครับแล้วก็กดมาด้านล่างนะครับแล้วก็กดปิดนะครับหรือจบไลฟ์นะครับมันก็จะปิดไลฟ์เราไปนะครับอ่าโอเคนะทีนี้เราต้องการจะจบบรรยายนะครับก็ทำไงครับ เราก็แค่นะครับปิดนะครับออกจากห้องนะครับหรือเราจะตั้งค่านี้ครับด้านล่างเนี่ยนะครับเห็นไหมสมมติว่าเราจบแล้วนะครับเราไม่อยากเอาห้องนี้ไว้นะครับเราก็กด ปิดห้องไปเลยครับ มันก็จะวางทั้งหมดนะครับแหมโอเคป่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็เป็นการนะครับบรรยายแล้วก็ไลฟ์สดนะครับได้นะครับเนาะแล้วก็ปรับประยุกต์ใช้นะครับในการเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับนะครับทีมงานทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้รับชมทุกคนนะครับลองเอาไปปรับใช้ในการสอนออนไลน์นะครับในการ คุยงานนะครับ ปรับมาใช้ในออนไลน์ให้หมดนะครับเนาะก็จะทำให้ท่านเนี่ยเกิดยอดขายนะครับเกิดประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะครับสวัสดีครับ